อาจารย์หนูงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน 2 8 เลขชุด 3 ตัว 0 2 3 6 2 5 4 2 7 6 2 8 1 2 9 7 8 3 6 8 5 2 8 7 4 8 9 เลขชุด 2 ตัวบน 2 3 2 5 2 7 2 8 2 9 8 3 8 5 8 7 8 9 ล่างให้เด่น 3 กับ 5 เลขชุด 2 ตัวล่าง 3 0 3 1 3 6 3 7 3 8 5 0 5 1 5 6 5 7 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่นบน 1 เข้าหลักหน่วยบน 5 เข้าหลักสิบบน เลขชุด 2 ตัว 15 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 51 ซุปเปอร์เฮงงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน 3 ชุด 2 ตัว 3 2 3 8 ชุด 3 ตัว 5 3 8 9 3 2 ล่างให้เด่น 7 ชุด 2 ตัวล่าง 1 7 5 7 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่นล่าง 6 เข้าหลักสิบล่าง หวยเด็ด 5 เซียนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 9 1 5 8 เลขชุด 2 ตัว 9 4 9 6 9 7 9 0 1 4 1 6 1 7 1 0 5 4 5 6 5 7 5 0 8 4 8 6 8 7 8 0 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขชุด 2 ตัว 3 6 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 6 3